บันทึก รายการ โดยนายยศศิริ เทพไพบูลย์ รายการสอง กระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เรดิโอ 96 เมกะเฮิรตซ์
โอ้ แถวยาวโถ
เหมือนวันนั้นนะ
เอ้า ประตูไม่แน่น
เยอะพี่ออนดิ
วันนั้นที่คุณดาราไง
คันนี้สูงนะพี่ออน
คันอินโนวามั้ง
อันนี้7ที่นั่งเลยนะ
อ๋อแปด
เจ็ด
แปด
เจ็ด
แปดครับ
แต่วันที่ผมไปนู่น4ที่นั่งครับ
กดถูกใจพี่ลงเฟซบุ๊กแล้วกดถูกใจ
ใครครับผมหมดเลย อ๋อ ลงหมดเลยใช่ไหม
ลงมา
อืม
ไหว้ครูด้วยนะกดไหว้ครูด้วย
ยังไม่ได้ลงเอ้ยยังไม่ได้กด
ไม่แล้วพวกนี้พี่ก็ลงวันไหว้ครูด้วยใช่ไหมฮะ
ลงวันที่ลงวันไหว้ครูค่ะวันนี้
รถเก๋ง
เฮ้ย กินไอติมหางแมว อ๋อ
เมื่อเช้า
อันนี้เป็นเบาะ คล้ายๆเบาะผ้า
อ๋อตุ๊กตุ๊ก
จ้ะ
ชมพูรุ
ใช่ตุ๊กตุ๊ก
เอาเลย
ซูบูรุจะอีกแบบจะดังอีกแบบนึง
อ๋อเออดิ โห
จ้ะ
หนาวไหมครับพี่ออน
หนาวอยู่ในห้องเดียว
โอ้โห
ตรงไหนหนาว
ห้อง
ห้องนั้น
เดินก็คือพัดลมอะ
ก็ที่เราทำงาน
มันมีแอร์อยู่แล้ว พี่ไม่ได้ปรับเป็นหนึ่งเลย
อืม ปรับอะไรปรับพัดลมอะไร
ใช่ค่ะปรับเป็นหนึ่ง
อืม อืม
อันนี้
ตอนแรกเบอร์สองหนาวไป
เกียร์
ละครพื้นบ้าน สิงห์ดำทมิฬ
คนเมื่อวานก็ขัด เอา ตามหน้าที่ตอบคำถามแฟนเพจ
เนาะ
ถามพี่ครับตอบคำถาม ศักดิ์สิทธิ์เด้อ
เหรอ
ทำไมก็ศักดิ์สิทธิ์เขาทำหน้าที่ดีนะเธอทำที่ดีเขาก็จะ เดี๋ยวน้องก็ถามว่าถามนิดถามอะไรเดี๋ยวพี่ตาจะตอบแทน
ถามอะไรฮะ
เอามาพี่ติดก็ตอบไงตอบดีมากเลยพี่ติดอ่ะ
โอ้
ทุกอย่างเลยตามตอบเลย
ร้านถ่ายรูปเปิดปิดกี่โมง
มีจะถามอะไร
ยังไม่ถาม
เออ
น่าจะปิดแล้วมั้งรู้สึกอยากจะถามพี่จอนเขาไม่ได้จะไปวันนี้เหรออยากไปวันนี้เหรอคะ
เออ เดี๋ยวค่อยว่า
ไปทีละคนอ่ะ
ไปถ่ายรูปเหรอะคะ
อืม
ถ่ายรูปเหรอ
ฮะ ต้องส่วนไหนไม่ปล่อยว่า
ช้อนสองเธอจะบ้ายางแตกพอดี เดี๋ยวนะ มันปิด5 โมง
จอนว่างไหมคะ ค่ะค่ะจะมากี่โมงคะค่ะ ชั่วโมงนึงเหรอร้านน่าจะปิดแล้วจะพาให้พาน้องเขาไปถ่ายรูปอะค่ะ แล้วพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้หลังเลิกงานอะ ได้ไหม ค่ะ
หลังเลิกประชุมเออ
วันนี้นะคะพรุ่งนี้
เออ
ไปวันไหนครับ
อาจจะพรุ่งนี้อะดูก่อนนะ
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ครับ
ที่หลังให้ปิดอะค่ะนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
เออ
ถ้าเธอยังอยู่นะพี่ให้เธออยู่
สวัสดี
นะ
ครับ
เราดูแล้วว่ายังอยู่
แล้ว
เขาบอกแล้วแต่เธอ
เอ้ยเอ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวก็ ถ้าเธอเจ้าภูเขาที่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไม่บางทีก็
ต้องส่งตาต้าไปจัดการเจ้า ต้องไปส่งไปจัดการเลยนะเจ้า
เรา บางทีก็เราแต่พวกแกเฮ้ยอะไร
ไม่ว่าแต่พูดไม่แกเป็นมือกูนะ
แต่ถ้าเป็นเสือเหรอไอ้เสือเนี่ยมันวันละโลกเนี่ย
เออ
วันละโลก
วันที่1หมอนัดเด้อ
นัดบอกถามเมฆเมฆแล้วเสือเป็นไงบ้างเป็นเป็น
เออแกเป็น คนพูดจาห้าวหาญอยู่แล้วนะคนนั้นอ่ะ
หายหาย
ใช่ค่ะ
อืม บางทีก็แบบอะไรวะ
วันนี้ก็ไอ้เสือฟ้องคุณออน
ไม่แบบ
งา
แล้วมันแกเป็นคนเสียงดังอะไรแบบนี้แหละแกไม่ทำให้
ดังดังจนพวกนี้กลัวผมยังกลัวเลย
จริงๆแกไม่ใช่มีอะไรนะแกเป็นคนเสียงดังนะ
อุ้ยแต่พวกนี้เขามี
ไม่มีอะไรหรอก
อคตินะ
เขาบอกว่าดูดบุหรี่บนรถตู้ดิ
แต่โอ้ยเหม็นบุหรี่มาไอ้โจ้บ่นบนรถเลย
ไม่สูบอ่ะ
นั่นแหละ
เหรอ องเหรอ
องค์
เหรอ
เดี๋ยวจะฟ้อง
เดี๋ยว ดูดิโอ้
หลุดหลุดหลุด
เดี๋ยวเราจะฟ้อง
หลุดมากเลย
เดี๋ยว
เราจะฟ้อง
จะได้ดังโอ้ โจโจ้บนอะไร
ฮะเลิก
เธอไปถามต่อหน้าพี่ได้ต่อหน้าเขาพี่จะถาม
เลิก
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะฟ้องนะ
โอ้
พี่จะบอกว่าไม่ต้อง อีเลิศมันบอกว่าพี่ต้องดูดบุหรี่บนรถอ่ะ
แล้วก็เรื่องของมึงแล้วก็
มีอะไรนะ มีอะไรนะเอ๊ะจะโทรสายก็ไปเหรอ
ฮะ
ไม่มีเบอร์เหรอวะ
ไม่หนูเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเจอ
เอ้ย
จะบอกว่าอะไรอะไรนะมีอะไรนะเกี้ย
ฮะ
เจอ
มันบอกว่า พี่ต้องมีมันบอกว่าพี่สูบบุหรี่บนรถตู้
เลิศเหรอเลิศคือใคร
เลิศเลิศ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะฟ้องนะเลิศนะ เลิศเงียบแล้ว
ตายแค่นี้เขาก็กลัวแล้วเธอ
โอ้ย
ไม่ถึงต่อหน้าเขาก็กลัวแล้ว
รับรองไอ้โจ้นะจะตูดทำไมตั้งหนาวะเออ
เดี๋ยวก็ถีบลงรถ
แล้วคนเหม็นเออ
ฮะฮะ
พรุ่งนี้ตามมาใช่เปล่าตั้ม
นะ
พรุ่งนี้มาใช่ไหม
มา
เออควรจะไหว้ครูนะ
ฮะ ไอ
ไว้ฝนตก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ฮะไอ นี่
นะ
ไอ
แต่แน่พวกนี้โดนอะไร
คนที่บ่นมากๆไอ้ชื่ออะไรนะชื่อโจ้ใช่ไหม
พรุ่งนี้เขาจะเงียบกลัว
มีโจ้มี
เขาจะไม่เกเร
มิตรจะเลิศแต่แน่พวกนี้องค์ชัยมาโดนแน่
โอ้ยหลบเลยแหละ
จะสูบ จะสูบอะไรนักหนาวะเดี๋ยวก็ถีบลงรถ
ไม่ไอ้ไม่
อ๋อตาก็
ไอ้เมฆมันกลัวไอ้เมฆมันกลัว
ไม่เอา
ตอนนั้นน่ะ แค่เรื่องมานอนค้างที่เนี่ย ไอ้เมฆบอก ผมไม่มาค้างเขาจะบอกให้
นี่
อะไรนะ ให้กลับบ้านที่เราเมฆฟ้องพี่ออน
อ๋ออีทมอเตอร์ดิ
เออดังคุยกับคุณออนไหมอ๋อผมคุยครับเออเมฆผมเมฆเอาโทรศัพท์ผมไปต้องคุยเองเลย
อ๋อสรุปพรุ่งนี้รถคันเดียวแล้ว
คุยไม่เห็นคุยสองสามคำก็ไม่เห็นจะมีปัญหาเลยแค่แบบไปขับแค่นั้นเห็นมีปัญหา
ถ้ามิตร
อะไรนะพี่ออนเนี่ย
สรุปพรุ่งนี้รถคันเดียววะ
เดี๋ยวก็รู้
พรุ่งนี้คืออะไรคะ
ก็
อ๋อใช่ค่ะตู้คันเดียวอ่ะเพราะว่าคน
อ่ะ งั้นพี่ต้องก็ขับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมก็แล้วแต่เธอใครมีเรื่องอะไรเตรียมฟิตไว้เลย ถ้าใครพูดพี่จะลาออกเออแกเจ้าไปเซล บอกไม่อยากเป็นแล้วผอองค์ผอเออ
ให้คนขับรถโอ้
บ่น
สั่งงานทุกอย่าง
เดี๋ยวพี่
ก็แล้วใครบอกให้คุณกินอาหาร
เลย
เดี๋ยวพี่จะบอก
ที่ไม่เหมือนชาวบ้านล่ะ
ลงเพชรว่าพี่จะลาออกจากการเป็นผอเออ โอ้โห
อืม อ๋อที่แรก
พูดเก่งนะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้พี่จะพูดเห็นเธอพูดเก่งแบบนี้
ไปไหน
พรุ่งนี้อ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็
ไม่เธอพูดเก่งแบบนี้ไหมมิดเลิศ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็เอาเนยไป
โอ้พรุ่งนี้เนยต้องอยู่ข้างล่างแหละ เฮ้ย หรือเปล่าวะเพราะโอ้โห
โอ้ยถ้าขึ้นมาฟังก็ต้องเงียบอยู่แล้วนะ
อยู่ข้างบนได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะอยู่ข้างบนได้
ถ้าง่วงนอนก็นอนได้เลยอ่ะ
ก็ได้
บนได้มาได้ค่ะ
แต่ว่าต้อง
ดู
ใช่
งั้นพวกพนักมอก็ไม่มาแล้ว
โอ้ยไม่เคยมาหรอกสูงบันไดสูงไม่น่าจะได้อยู่นะคะ บันไดแต่ละขั้น ไม่หรอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ออนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ออนก็ขึ้นมาพร้อมพวกเราอะแหละตอนประชุม เพราะคุณน้าต้องใช้ไมค์อยู่แล้วแหละพรุ่งนี้
คุยเรื่องเงินติดล้อด้วย
หลายเรื่องนะ เรื่องความเป็นอยู่เนี่ยแหละ ว่าไงเดี๋ยวจะแล้วพรุ่งนี้ ใครมีปัญหา
ครับเรื่องเงินนวดนะครับผม
อะไรไม่รู้
ฮิตเลอร์จะอยู่ที่คีรีตะวันแดงนะไม่มาคุณณรงค์ภูมิแอดนะ
ครับ
ถ้ามาเดือนละครั้งก็พอละก็มาโก้มา
เอาแล้วใครดู
โคอยู่ไกล
แล้วใครดู
มาบ่อยๆไม่ไหวหรอก
แล้วใครดูแล้วใครดูแลตรงนั้นให้
ใช่ใช่
อยู่ตรงไหน
ตะวันแดงนะ
ไม่ถึงนอกไป
โอ้
เรามีคนตา
โอ้อ๋อ
แม่ว่ามองเห็นใช่ไหมตา
ไม่แน่ใจ ภาวะลูกพี่บอลเหรอคะ ใช่ไหมไม่เห็น ตาบอดค่ะ
ตะวันแดง
ใช่ถูกคน
ที่เราเกิดกับครูแพทที่ห้องนวดไงอย่างเงี้ย
มีอยู่คนหนึ่งที่ตาบอดสนิทเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกคนเล็กอ่ะ
อ๋อเรื่องสมมติไม่หรอคนโคตรถึงคุณเนาะ
ถ้ามองเห็นน่าจะเป็น ลูกคนกลางอ่ะอันนั้นตาดี ปกติ
เพลงเหรอน้องเพลงเหรอ
เออน้องเพลงอะมองเห็นตาดีปกติแล้วก็
เมื่อกี้ขึ้นทางด่วนเนี่ยเหรอ
เพชรนี่มองเห็นเยอะค่ะเพชรอยู่ที่บน
ฮะ ฮะพี่ออนครับ เมื่อกี้ขึ้นทางด่วน หรือเปล่านั่นน่ะ อ๋อ
มาก็ดูแบบกรุงเทพ
จริงๆมันก็เป็นสะพานกรุงเทพทุกที่นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เมฆจะทำพรุ่งนี้เมฆจะทำลายสถิติครับพรุ่งนี้
ไม่เชื่อลอง ถามที่โชเฟอร์ดิ
อ่า
ตรงนี้เป็นสะพานกรุงเทพทั้งหมด
จ้ะ ดูเกมเลย
เมฆฝากมาขอบคุณพี่ออนด้วย
ไปนั่งค่ะ
เมฆฝากมาขอบคุณเรื่องแม็กและพี่ออน
อะไรคะ
เมฆเขาฝากมาขอบคุณเรื่องแฮมครับ
เรื่องอะไรนะคะ
แฮมเบอร์เกอร์
จ้ะ
นะโอ้ติดใจติดใจเออ
ทำไมไม่เขาไม่มาขอบคุณด้วยตัวเองอะพวกนี้ก็เจอ
เออ
นะ
ใช่
เมฆอะ ไม่คุยกันนะ
อาจจะไม่ค่อยเจอก็ได้
เจอ
ไม่เจอไม่อยากขึ้นห้องประชุมไม่เจอ
ตอนก่อนขึ้นก็เจอเพราะอย่างขึ้นมาต้องสวัสดีค่ะเยอะแหละ
แต่ว่าพรุ่งนี้เขาออกตี 5ไง เพราะพรุ่งนี้เห็นพวกนี้บอกว่าศูนย์ผม
เออช่างเถอะ
เผาทิ้งหลังอ่านไฟกดเล่นเพื่อชั่วโมง
ออกจากนู่นตี 5
เขาต้องตามกันนะ
เอมมี่แนะนำนี้
ว่าไอ้ไม่แวะหรอก
ไม่ก็ไม่หรอกมั้ง
นอกจากเข้าห้องน้ำ โอ้ยพรุ่งนี้
แต่ตรงนี้ไม่มี
เพิ่มมาเหรอไม่แล้วก็ไม่วางโผล่นะช่วงเช้าอะ
ฮะ
เออ
โผล่นะ
โอ
อ๋อ้
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้มันจะต้องขอน้ำเต้าหู้ก็พอละ
ไม่เป็นไรครับโผอร่อยนะ
แต่ว่า แต่ผมไม่เอาใส่เครื่อง
โผ
คอยดูนะถ้าเราไม่ได้กิน
ไม่มีเครื่องอ่ะพรุ่งนี้ไม่มีเครื่องค่ะ
ถ้าเราไม่ได้กินเราจะอาละวาด
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีเครื่องนะ
เออรอดไป
นะ
เพราะ
ถ้าเราไม่ได้กินเราจะอาละวาดนะคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ออนก็เสิร์ฟฮ่าฮ่าเยอะแหละ
เออทุกอย่างไม่ได้เสิ หรอกเดี๋ยวดูก่อน
อะไร
ลงทะเบียนด้วยนี้
อ่ะ อันนี้อะไร
แล้ววันนี้ให้ผมลงมากี่โมง
ฮะ เอาเหรอ
7:30ก็ลงมากันค่ะ
7:30
พี่พร้อมประจำแล้ว
อ๋อ
ใกล้หมดอะไม่
แล้วถ้าพวกนี้มาถึง7 โมงก็ลงมาเลยใช่ไหม
สายแล้วมั้งเนี่ยน่าจะ
เอาเลย
แล้วพวกนั้นก็ลงทะเบียน7:30
ตั้งใจว่าจะตื่น7:30
เอ้ย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้จะมีเสียงรถขยะแล้ว
อืม
เจ็บปวด
โอ้มาตอนตี 2ยังได้ยินเลย จริง แล้ว อะไรวะ
ตี 2ต้องอย่างนี้ตี 5
ไม่ เมื่อคืนผมตื่นมานึกว่าตี 5ผมเช็คนาฬิกา ขณะที่เวลา 3:03 เอาชิบหายมาตี 5แล้ว ก็เลยนอนต่อ
ดังนอนปึ้งเลย เสร็จแล้วแหละเฮ้ยอะไรวะ
ไม่ตอนแรกเรานึกว่าแมวกัดกัน
ลูกรับ งานที่แบบในใจก่อนค่ะ
ก็เลย
เฮ้ย พวกเธอพูดมากๆระวังมันจะดังเปรี้ยงนะรอบหลัง
อืมอ๋อ อะไรเปี้ยงวะ
นะ ค่ะ ปิดประตูดังจุ้งใช่ไหม
ใช่ระหว่างปึ้งไม่เจ้า
เดี๋ยว เดินต่อไปจะดังเปรี้ยงนะ
ไม่หรอกอยู่นะไม่มีอะไรหรอก
แล้วพวกกาแฟอะไรก็มีเหมือนเดิมใช่ไหมพี่พวกนี้
พรุ่งนี้มีตอนเช้ามีน้ำส้มปลาโถแดงค่ะ
เออไม่มีกาแฟหรอกถ้ากาแฟมันน่าคือเพราะว่า
พวกกาแฟ พวกกาแฟก็ไม่มี
โอ้ หลับแน่
เจ้าหน้าที่เราไม่มีเวลาที่จะว่างขนาดนั้นนะเจ้าหน้าที่เรายุ่ง
ใช่ตื่น มันขับขี่มันจะเข้าห้องน้ำอยู่นั่นแหละกาแฟไม่มีนะคะ
แล้วส่วนมื้อเที่ยงก็
เที่ยงตามนั้นเลยค่ะเป็นมิ้วก็มีเกี๊ยวค่ะ
โอ้รับรองในเวทเบิ้ลเลยแหละ
แล้วก็ไอติมนะครับ
ค่ะไม่รู้นะว่ามีแหนแดงแล้วมันแดง
เมฆอะ
อะไรขนง
อ๋อ
แดง
คะแนนจากลุงเล็กหรือเปล่าไม่รู้นะ
ทำไหนได้ต้องทำบ้างเดี๋ยวค่ะ มีก็มีบะหมี่เกี๊ยวกินค่ะ
เดี๋ยวทำลายสถิติบะหมี่ดีกว่าเฮ้ย
โอ้ขายมาก
กด 2,000
อย่าง ก็
ฮะคือเข้าเข็มมาบ่าย 2:30
เป็น ค่ะ
เออ
โอ้ยมาทำซ่อมเฮ้ยไร
เย็นตาโฟ
เดี๋ยวพอเถอะ
แต่พอไม่มีแล้วเปลี่ยนไม่เหมือนเกี๊ยวแล้วค่ะ
ไม่
โอ้ยบ่อยแล้วเย็นตาโฟบ่อยแล้ว
กินบะหมี่เกี๊ยว เดี๋ยวกินบะหมี่เกี๊ยวกับไอติม
บ่อยแล้วปีที่แล้วก็เย็นตาโฟ
ใช่อ่ะใช่
ถ้ากินบะหมี่เกี๊ยวกับไอติมเสร็จแล้วเดี๋ยวนะป้าหนิง
เดี๋ยวเปลี่ยนเองอ่ะ
หนีเหรอ
เดี๋ยวไปกินดีกว่า
เออหนีเออหนีไปเที่ยวไหนต่อครับ
ว่า น่าจะญาติน่าจะเพื่อไปพี่สาว
เย็นตาโฟอ่ะตอนใต้หม้ออ่ะตั้ง เวลาโทษเจ้าที่จะได้กินอย่างนั้นอ่ะมันข้นแบบเหมือนกินซอสอ่ะไม่ได้กินน้ำซุป
อ๋อตอนปีที่แล้วเหรอครับ
ทุกปีอ่ะ
โอ้
งานร้องเพลงก็เป็นเหรอ
แต่มันข้นอยู่นี่น้ำแกงเหรอ
มัน
ซอส
ไม่มันเหมือนแต่ว่ามันเผ็ดๆนะแต่ว่า
แบบที่นี่บอกแกงเชียโฟ
อ๋อแกงวัดโพครับ
ขนาด
ได้ เออกินแค่สักหน่อย
อุ้ยบะหมี่เกี๊ยวเหรอได้
ไม่ก็เดี๋ยวทำพิธีอะไรเสร็จก็กินแค่ กิน
พี่เต้นก็ถือขนมไปเด็กพรุ่งนี้เขามีขนมด้วยครับ
นะ
ขนมอะทองหยิบทองหยอดขนมชั้นอะไรพวกนี้
โอ้ผม
ผมชอบกินขนมชั้น
อยาก
เดี๋ยวต้องให้พี่ออนเก็บ
ครับสองตัวไม่น่าชื่อไม่ครับสองตัว
กล้วยฟู
เราลงพวกนี้ก็อ้าวมีไข่
ไข่ต้มคุณอะ
โอ้ยอยู่แล้วล่ะ
เราอ้าไข่ครับไข่
แล้วก็ส้มนี่
เออดิ
ต้มแล้วก็ต้มเขียวหวาน
ต้มใช่
เดี๋ยวพี่ออนก็เอาขนมชั้นมาให้ครับขนมชั้นคือ
คิดว่าพรุ่งนี้ใครเป็นพิธีกรนิด
ไอ
ไม่แดงมากค่ะถ้ามัน
เอ็มอะไร
พักจากมันก็อย่างก้นที่จะหลักไหล มีแต่ที่เข้ามา
มาครับมาเห็น ในนิวบอก
เรื่องเสียงเปิดเพลงนะ
เยอะ
โอ้ย 7:00 7:20ก็
แต่ถ้ายังมีเสียงก็ลงมาเลยค่ะนอกบ้านนะคะ
แล้วก็อ๋อ
แค่เนี่ยอย่างที่ไม่กินอ่ะนะเป็นต้นรองท้องเนี่ยค่ะ
อะอะอะ
เรื่องนะ
อะไรนะพี่
ตอนเช้า
ลองท้องกี่ถ้วยไม่รู้นะ
บอก
ตอนเช้าเหรอ
จ้ะ
มากินด้วย
จ้ะจ้ะ
เนี่ยยากเลยนิด
ได้หรือจะเป็นอย่างนี้กินข้าวเหนียวได้ได้
ตอนเช้าเหรออ๋อ
ฮะ ข้าวเหนียวอะไรฮะคุณนอน
เขามาอันนี้อยู่แล้ว
เหนียว
ที่ไหน
ไม่มันเป็นอย่างนี้กินข้าวเหนียว
ลองท้องไง
เดี๋ยวลงมาข้างล่างเจอพี่ออนครับสวัสดีค่ะอืม
ข้าวเหนียวอีจอนนี่เหรอ
ใช่ไหม
อ๋อ
ซื้อไปให้แล้ว
ใครกินรองท้องเอาตังค์มา
อืม
ก็คือเอาหมูหรือไก่หรืออะไรก็
ผมว่าผู้เล่นพี่
ไม่เอาดิก็คือสั่งแทนกินม้าหมูเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ของผมเอาอะไรพี่เขาจะเอาอะไร
มีแล้วมั่งแล้ว
หืม
มีแล้วมั่งแล้ว
มีอะไรบ้างพี่ช่วงนี้มีหมูแล้วก็อะไรนะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะค่ะเขาเป็นว่าเช้าไม่ว่างนะเอาแค่ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะแล้วเต้าหู้บางโขค่ะตอนเช้าๆนะ
อ๋อ
ไม่ว่างหรอกนะได้แค่นี้ค่ะ นะคะ
ใช่ไหมพี่ทุกคนรู้ยุ่งหมดเลยตรงนี้อ่ะ
ยุ่งอะไร
จ้ะ
ถึงแล้ว
เอาเท่าที่มีก็พอเหอะทุกคน
เลย
ค่ะโอเคค่ะเต็มตัวลงค่ะค่ะ
ฮะ เอาลงเอาอย่างนะ
แล้วก็ไปปั๊มมือ
ยังค่ะยัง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 
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ อ๋อไม่เป็นไรจอดแค่ตรงนี้ก็ได้พอก็พอแล้วค่ะ
เราลงก็ได้เราจะพี่เขา
อ๋อ อ๋อค่ะ มีแจ็คมันอยู่ค่ะเขามันอยู่
เอาแล้วแจ็คอยู่ด้วยเหรอ
ครับเย็นนี้กินส้มตำครับ
เออแจ็คมันอยู่
แจ็คไม่ยอมไปรับเราจริง
ไม่กินหรอกค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีส้มตำวันนี้ไม่กินแล้วครับส้มตำไม่เอาครับ
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตำ เพราะข้างบ้านเขามีเขาตำอยู่แล้วเขาไม่สนใจหรอก ถ้าใครจะยกเลิกยกเลิกเขาตำอยู่แล้วค่ะ
ปึกปึกปึกอยู่แล้วล่ะ
แต่ถ้าไก่ไม่มีก็ไม่ต้องกินกินแต่
ส้มตำ
ส้มตำปะส้มตำข้าวเหนียวปะ
ไม่เอา
คุณเอาหนูลงฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะ อุ้ยแม่ล่วง
ฝั่งนี้หมดค่ะ
ลองฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะ
เราต้องจะไปลงฝั่งขวาคะ
นะคะ
อะไรอ่ะ
อืม
ระวังอย่าเพิ่งเดิน เดี๋ยวพูดเลยครับ
อืม
เดี๋ยว ออก
ความเร็วในการพูด 89%
โอ้ลื่นโอ้
ยืนรอนี้
เดินทางนี้
ไปลง เดี๋ยวยืนรอนี้ โอเค เดินเข้าไปเดินแบบนี้ นี่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
แป๊บนะคะแป๊บนะคะ
โอเค
เขียนก่อนที่จะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะขอด้วยนะ
เย็น เรื่องที่ รถแจ๊ส
คือเขียนสองแผ่นนะป้ากับแจ๊คเขียนสองแผ่น
น้ำเลยนะ
ผ้าไปไหนผ้าไม่มีแต่ขึ้นไม่มีแต่ที่อะไรอยู่
ก็นำหนีไป ฮะ อันนี้ก็นำหนี
ทำไมฉันต้องเขียนสองแผ่นอะ
วงกลมสีแดง100 J และพาสไลด์วันที่ 25 ตุลาคม 66
อ๋อดีนะนั่นเขียนสองแผ่นนะเมื่อกี้
เธอทักก็เธอจะดันทักไงเห็นแล้วมันเปื้อนตาเอาเขียนทั้งแผ่น
โอ้ ย
เชื่อถามเลย
มีหน้าเลยฉัน
ไม่เชื่อฟังกับเธออีกที
มาก็เห็นกันแล้วสิ
มีแล้วเหรอ ไม่มีแล้วเหรอ ช่วยปั๊มหน่อย ปั๊มให้หน่อยนะ ตาคนอยู่จำได้อยู่น้องมิดเลย
ใคร อันนี้ของใคร
มือนะ
เราคน
โทษครับ
ฮะ ครับครับ ไม่เป็นไรหนูมีผ้าเช็ดมือ
อาค่ะตาตายื่นมือมาค่ะตา
ครับโอ้
ไปก่อน
อันนี้ของใครคะของหนูคนเดียวใช่ปะ
อ๋อจ้ะเห็นไหมข้างหลังปอดอยู่
อืม ครับ
โอเคโอเค
ของมันมารอ
พังพัง
หักยัง
เรียบร้อย
หักยังพี่ยอน หักยัง
ยังไม่หาไปบ้านมึง สองสามสี่
ไปล้างมือกันนะ
อ่ะ
โทษครับ
ไปล้างมือ
อ้าว
ครับ
ตัง
ไปอย่าเอามือมาเช็ดกันนะ
ไป
อ้าวตัง
ครับ
น้ำก็ครับน้ำก็ครับ
ครับผม
อ้าวเหรอ
นี่เราก็เดินมาถูกนี่ อืม เย็นไหมเย็นไหม อะไรพี่บอย เฮ้ย ใครวะ พี่สมจิต
ป้าตัง
โอ้ร้อน
นี่เท่าไหร่700
ฮะ
ไม่ได้แม็กนี่หว่า
จริงเหรอ เออแฮะ อิช เนี่ยจับโต๊ะ
แม็กเรา
นะ เนี่ยดังยากแล้ว
จ่ายยัง
เนี่ย
นอนไหนอ่ะ
อะ
นอนไหน
นอนได้อยู่
นะ
ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว เออดิ
กี่ตัว
สลับหยุดการบันทึกปุ่ม